คุณปอตา อะไรคุณ อะไรคุณอะไรอะไรมีอะไรฮะอะไรอะไรฮะ ตุ๊กแกไหนไหน ตุ๊กแก ตุ๊กแกคุณตุ๊กแกโอ้โห ว้าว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 ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กเริ่มเลยโอ้
นายขำอะไร
ก็ขำคุณไงที่กลัวตุ๊กแก
นายขำตัวเองดิผู้ชายบ้าอะไรกลัวตุ๊กแก
ไอ้คุณ
อะไร
ผู้ชายทุกคนไม่ได้เก่งไปทั้งหมดนะแต่ละคนก็จะมีจุดอ่อนที่มันต่างกัน
อ๋อของนายก็คือ ตุ๊กแก
ได้
เฮ้ยเดี๋ยว นายไม่กลัวตุ๊กแกแล้วเหรอ นาย ได้ยัง
ฮ่าฮ่า
ไหนล่ะตุ๊กแกของนายอะ ฮะ
มัน คือ นี่ไงตุ๊กแก ตุ๊กแกโอ้ ตักแก ไม่มีไม่มีแล้ว มันไปแล้ว
แน่ใจนะ
แน่สิไม่เชื่อลืมตาดู โอ้ย เขาเต็มมือมาเลยมา ทำไมถึงต้องชอบใช้ความรุนแรงอะฮะเดี๋ยวก็ตบเดี๋ยวก็ตี นิยมความรุนแรงเหรอฮะ
ก็ฉันโมโหหิวไง
ฮะ โมโหหิว คุณบอกผมดีๆก็ได้ผมไม่ดื้อหรอก
ก็บอกอยู่นี่ไงเมื่อกี้
ได้เดี๋ยวไปเอาให้กิน
แค่นั้นแหละ
ให้ธงนำทางไปสู่แสงสว่างจะสู้และ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ